สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำมาล่าสุดนะครับแล้วก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการเติมเงินเข้าใน TrueMoney Wallet มาล่าสุดเลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครสนใจในการหารายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำอันดับแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถดูในคลิปได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับ Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดหรือว่าเคยเล่นไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสมัครไม่เป็นหรือว่าไม่เข้าใจขั้นตอนวิธีการสมัครก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรในการทำรายได้เข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็เข้ามาในแอปได้เลยนะครับตรงนี้จะมีสามเมนูอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเริ่มจากเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้เลยสำหรับเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำนะครับในส่วนของการเชิญชวนเพื่อนในการรับคะแนนเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ตามความสามารถของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับไม่เชิญก็สามารถถอนเงินได้เหมือนกันการเชิญเพื่อนนะครับรับคะแนนสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น คะแนนตรงนี้จะเป็นรหัสโค้ดของเราที่เราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้กดแบ่งปันตรงนี้ในการแชร์ออกไปนะครับการแชร์เนี่ยเราจะแชร์ไปยังช่องทางไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า Facebook Messenger Twitter Instagram นะครับ YouTube TikTok สามารถเอาไปแชร์ต่อได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับในส่วนของรายได้ หนึ่งหมื่น นะครับเขาก็จะแบ่งให้เราตามนี้นะครับรับทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโครงการหรือการทำแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นนะครับต่อมานะครับเราจะสามารถรับได้ทีละ ห ร้อย คะแนนเท่านั้นนะครับ หมื่น คะแนนเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ให้เราทันทีนะครับ หมื่น คะแนนเนี่ยเขาจะรวมไว้ให้เราที่ด้านล่างขวามือตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือคะแนนที่เราได้รับมาแล้วนะ กดรับขึ้นไปรวมที่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ อันนี้คือรายได้จากการทำการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ทำต่อได้นะครับ เมนูที่สองนะครับก็คือบัตรกำนัล บัตรกำนัลเนี่ยก็จะมีในส่วนของ GrabMart Lotus TrueMoney Wallet และก็ Lazada เราต้องการแลกรายการไหนเราก็กดเข้าไปที่รายการนั้นได้เลยนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet เนี่ยเราจะแลกได้ทีละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ กดไปที่ลูกศรนะครับ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนในการแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย บาท ถ้าเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกเงินได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อน ไม่ต้องไปทำอะไรก่อนนะครับ เพียงแค่เรามีคะแนนครบเราแลกได้เลยสำหรับขั้นตอนการรับเงินนะครับ ให้เราใส่อีเมลลงในช่องผู้รับนะครับ เพราะว่ายอดเงินเนี่ยเขาจะยังไม่โอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เรา เขาจะส่งเข้าไปที่อีเมลของเราก่อน แล้วเราก็เติมเงินเข้า Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าใส่อีเมลผมนะ ให้เราใส่อีเมลของตัวเอง จากนั้นกดซื้อได้เลย แล้วก็กดบันทึกไว้นะครับ กดซื้อได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อนะครับ ขึ้นสถานะคำว่าขออยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินเลยนะครับ อันนี้คือการแลกครั้งล่าสุดนะครับ คือแลกในคลิปนี้นะ วันที่ หก เดือนห้านะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมแลกไปนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนห้าก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการเติมเงินก็เคยทำคลิปสอนไปหลายครั้งแล้วนะว่าทำแบบไหนเติมอย่างไรก็เคยสอนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประวัติการแลกไปนะครับ ถามว่าหนึ่งวันเนี่ยแลกได้กี่ครั้ง ไม่จำกัดครั้งเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด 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 นะครับ อันนี้ผมแลกไปห้ารายการนะ ก็ได้รับทั้งห้ารายการแล้วก็ลงคลิปไปแล้วด้วยนะครับสำหรับการแลกเงินรางวัล เมนูที่สามนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าหรือว่าการปรับแต่งแอปตั้งค่าแอปนะครับ การติดต่อแอดมินหรือการออกจากระบบตรงนี้เราก็เข้ามาดูได้นะครับ สมมุติว่าเราสมัครไปแล้วเนี่ย เราไม่อยากเล่นต่อละ เราอยากจะลบข้อมูลในส่วนของอีเมลนะครับ แล้วก็มากดตรงคำว่าบัญชีมันจะมีการลบบัญชีออกนะครับ ก็คือการลบอีเมลที่เราใช้ในส่วนของการสมัครนะครับ เราสามารถลบออกได้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะเลิกเล่น เราไม่เล่นแล้วนะครับ ก็ลบทิ้งได้เลย ต่อมานะครับ ในส่วนของการทำรายได้นะครับ ก็จะเป็นการตอบโครงการ ยี่สิบห้า คะแนน การทำแบบสำรวจนะครับ ก็สามารถทำเพิ่มได้สำหรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำโครงการกันก่อนนะครับในการตอบโครงการเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ลูกศรนะครับ โปรดเลือกรูปภาพการขนส่งนะครับ มีรูปภาพสัตว์สามรูปก็คือไม่ใช่ลดเลือกจักรยานยนต์ไปเลย แล้วก็กดส่งนะครับ ได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนแบบนี้เลย กดตกลง ยี่สิบห้า คะแนนโครงการขนส่งนะครับ ก็ถ่ายรูปรถจักรยานยนต์ของเรา หรือจักรยานสกูตเตอร์ รถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน เรือได้หมดเลย ถ่ายรูปลงไปนะครับ โครงการผลไม้นะครับ ผมก็สามรูปเป็นผลไม้ แล้วก็กดอันใดอันหนึ่ง แล้วก็กดส่งได้เลย โครงการสัตว์นะครับ ถ่ายรูปภาพสัตว์ลงไปตัวอะไรก็ได้นะครับ โครงการสัตว์นะครับ ทั้งสี่รูปนี้ตัวไหนบ้างนะครับ เราก็กดส่งไปเลยหนึ่งรูปนะครับ เรียบร้อยนะ โครงการผลไม้ก็เหมือนกันนะครับ ถ่ายรูปผลไม้แล้วก็อัปโหลดลงไปง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ในการทำนะครับ ส่วนคะแนน หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนเนี่ยเราก็กดเข้าไปทำในส่วนของแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามได้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับไม่ได้ยากนะครับในการทำเนาะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกความถนัดนะครับเป็นเพียงช่องทางในการทำรายได้ TrueMoney Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่เชิญเพื่อนก็ทำการถอนได้นะครับหลักฐานการถอนเงินก็ตามหลักฐานที่ผมเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับการรับเงินเข้ามาล่าสุดแล้วก็ประวัติการถอนเงินที่เปิดให้ดูนั่นเองนะครับถอนไปแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมใครสนใจในการทำก็ลองดาวน์โหลดตามชื่อในคลิปนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีถ้าเราสมัครไม่เป็นก็มีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำมาล่าสุดนะครับแล้วก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการเติมเงินเข้าใน TrueMoney Wallet มาล่าสุดเลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบนี้นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในการทำรายได้เสริมนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับไปยังบัญชี TrueMoney Wallet ให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรการใช้งานทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เราดูในคลิปนะครับผมจะมีรูปแล้วก็มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับผมเป็นแอปเกี่ยวกับการทำเงินจากการอ่านนิยายแล้วก็การเล่นเกมนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรดูตามคลิปที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูกดมาที่เมนูของฉันเลยนะครับจากนั้นเนี่ยมาดูที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมก็ใส่รหัสเชิญได้เลยสำหรับการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับจะมีช่องให้เราใส่นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอ เงินได้นะเราจะได้รับคะแนนนะครับ สามหมื่น เหรียญทองตรงนี้ด้วยนะครับก็ใส่ลงไปได้เลยสำหรับรหัสการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการใช้งานนะครับว่าต้องใช้แบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่หนึ่งนะครับคำว่าศูนย์หนังสือนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการกดรับคะแนนฟรีตรงนี้นะครับที่เป็นคะแนนเหรียญทองเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับในการเก็บสะสมคะแนนนะครับได้รับมาที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญทองสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะเพื่อที่จะสะสมคะแนนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็กดรับตรงนี้ต่อได้แต่ถ้าเราอยากได้รับคะแนนเพิ่มนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องนิยายหรือว่าหนังสือที่เราสามารถกดเข้าไปอ่านแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะวิธีการก็กดเข้ามาที่หนึ่งเรื่องนะครับเรื่องไหนก็ได้นะแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นตัวหนังสือเหมือนกันนะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำนะเพราะว่าหน้าจอจะเป็นสีดำไม่สามารถเปิดสาธารณะได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ในเรื่องของนิยายนะครับผมคะแนนที่เราจะได้รับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือให้เราเนี่ยทำการเลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราสำหรับนิยายนะด้านบนตรงนี้นะครับจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับเราสามารถกดดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราในการอ่านเพิ่มเติมได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับนะครับในเรื่องของนิยายเนาะว่าใครที่ทำนิยายออกมาแล้วก็มีคนเข้าไปอ่านเยอะที่สุดนะครับก็เขาจะแสดงขึ้นตรงนี้ให้นะครับเมนูที่สามนะครับก็จะมีในส่วนของคำเชิญนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการชวนเพื่อนการแนะนำการทำภารกิจการทำรายได้ตอนนี้นะครับผมเขามีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะก็คือการนะครับเชิญร่วมขึ้นรายการนะครับผมรับโบนัสรางวัลพิเศษสองร้อยดอลลาร์หนึ่งร้อยที่นั่งนะครับเอ สองพัน ดอลลาร์นะไม่ใช่สองร้อยดอลลาร์นะทุกคน สองพัน ดอลลาร์เนี่ยก็ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับผม เจ็ดหมื่น กว่าบาทไทยนะแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะครับเวลานี้นะครับก็สามารถทำได้อยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเหลือเวลาอีกแค่สิบเอ็ดวันเท่านั้นในการเข้าร่วมกิจกรรมเนาะเราก็สามารถทำได้เลยการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็คือการคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับกดคลิกที่นี่แล้วก็นำไปเชิญเพื่อนต่อนะครับโดยการคัดลอกข้อความตรงนี้ไปแนะนำไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะติดอันดับก็จะยิ่งมีโอกาสได้รับเงินรางวัลเพิ่มนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการนะครับกดรับเงินเพิ่มนะครับก็คือตรงนี้จะมีงานให้เราทำเพิ่มนะแล้วก็กดเข้ามาที่งานตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีการเช็คอินนะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานแล้วก็ทำการกดเช็คอินในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีการลองใช้งานแอปต่างนะครับเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆในการทำภารกิจแล้วก็เข้าไปที่สองเมนูนี้ได้ในการทำภารกิจนะครับหรือจะทำการเลื่อนลงมาตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของงานประจำในการทำภารกิจเพิ่มเติมตรงนี้เราสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมได้ในการรับคะแนนรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเมนูต่อไปนะครับเมนูที่สี่นะครับในส่วนของโปรดทราบตรงนี้เนี่ยจะเป็นการติดในส่วนของหนังสือนะครับที่เราเข้าไปอ่านเข้ามาตรงนี้นะครับและก็เรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับผมสำหรับการถอนเงินเนี่ยเรามาดูคะแนนตรงนี้นะครับ เก้าจุดเก้า เอ็ม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคะแนนที่เรามีเนี่ยเป็นเงินกี่บาทก็ให้เรากดปุ่มคำว่าไถ่ถอนตรงนี้เลยกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายการถอนให้เราดูนะครับก็จะเป็น TrueMoney Wallet และก็ PayPal นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนของเราแล้วก็จะมีเงินบาทให้เราดูด้วยว่าเป็นเงินกี่บาทจากคะแนนที่เรามีนะครับผมมี สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด สตางค์นะครับและการถอนเงินของ TrueMoney Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย สองร้อย และก็ สี่ร้อย บาทเนาะจริงๆเนี่ยผมขาดอีกแค่สองบาทกว่าๆนะครับก็จะสามารถแลกได้ที่ สี่ร้อย บาทนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแลกเงินที่ สองร้อย ให้ดูแล้วกันในการแลกนะครับเราไม่ต้องไปทำการเชิญหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อต่อการถอนเงินนะครับเพราะว่าถ้าเรามีคะแนนหรือว่ามียอดเงินแล้วเนี่ยเราสามารถแลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับและก็ไม่ต้องไปทำภารกิจต่างๆนะครับผมมีครบแล้วก็แลกเงินได้เลยอ่ะกดเข้าไปที่รายการที่เราต้องการแลกนะครับและก็กดเห็นด้วยได้เลยตรงนี้นะครับก็เป็นเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทนะก็ให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี TrueMoney Wallet และก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินทั้งสองช่องให้เหมือนกันจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการดูประวัติการแลกเงินนะครับก็แลกเงินไปเรียบร้อยละจำนวน สองร้อย บาทเนาะในเวลานะครับตามนี้เลยนะครับวันที่ แปด เดือนห้านะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับเวลา สามทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีอยู่ระหว่างการตรวจสอบหรือว่ารอดำเนินการนะครับห้าวันทำการนะไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์และก็วันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเองนะครับก็ให้เรานับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่แปดนะครับผมก็รอการตรวจสอบนะครับอาจจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับผมก็น่าจะได้รับเงินนะครับถ้าได้รับเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตแจ้งอีกรอบนะครับในส่วนของยอดเงินที่ทำการถอนไปนะใครสนใจในการทำเงินนะครับก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมแอปนี้เล่นฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ